Hello เด็กๆ วันนี้ครูจีนะคะ มีกิจกรรมสนุกๆ และเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเด็กๆนะคะ นั่นก็คือ ครอบครัวนะคะ ครอบครัวของเด็กๆนั้นจะประกอบไปด้วยคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพ่อ คุณแม่ และพี่และน้องใช่ไหมคะ วันนี้ครูจีจะให้เด็กๆได้รู้นะคะว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษในเกี่ยวกับครอบครัวหรือ Family นั้นมีอะไรบ้าง เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ ไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ และทำกิจกรรมสนุกๆกับครูจีนะคะ เด็กๆ คะคำศัพท์ที่เด็กๆควรจะรู้นะคะ ที่เกี่ยวกับ Family ก็คือคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม เด็กๆ คะคำว่าพ่อจะมีคำศัพท์ที่เด็กๆใช้เรียกกันดังนี้ค่ะคำแรก father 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 ก็คือพ่อ และอีกคำหนึ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้กันหรือพูดกันจนติดปากนะคะ เช่นคำว่า dad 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 ก็คือพ่อแต่เป็นภาษาพูดนะคะ ส่วนคำว่าแม่นั้นจะใช้คำว่า mother mother นะคะ หรือเราจะใช้คำนึงคือคำว่า mom mom นะคะ ส่วนลูกชายเราจะใช้คำว่า son son นะคะ ลูกสาวเราจะใช้คำว่า daughter เด็กๆ คะคำต่อไปก็คือ พี่ชายน้องชาย เราจะใช้คำว่า daughter daughter ส่วนพี่สาวน้องสาว เราจะใช้คำว่า sister sister นะคะ ส่วนสามีเราจะใช้คำว่า husband นะคะ husband ส่วนภรรยาเราจะใช้คำว่า wife wife นะคะ ส่วนคำว่าปู่ย่าตายายพูดโดยรวมนะคะ เราจะใช้คำว่า grandparent grandparent นะคะ ส่วนถ้าเป็นแบ่งเป็นปู่กับตานะคะ เราจะใช้คำว่า grandfather grandfather ถ้าเป็นย่ากับยายเราจะใช้คำว่า grandmother grandmother ส่วนลุงอาจะใช้คำว่า uncle uncle ส่วนป้าน้านะคะ จะใช้คำว่า aunt aunt เด็กๆ คะคำศัพท์ต่อไปนะคะก็คือคำว่าลูกพี่ลูกน้องนะคะ เด็กๆ จะรู้จักกันในที่เป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า cousin cousin ก็คือจะสะกดด้วย cousin นะคะ cousin cousin ลูกพี่ลูกน้อง ส่วนคำว่าหลานชายก็คือ nephew nephew ส่วนหลานสาวจะใช้คำว่า niece niece นะคะ นี่คือเครือญาติของเราหรือ family นะคะเด็กๆ เด็กๆฝึกอ่านนะ และเราจะไปทำกิจกรรมกันค่ะ เด็กๆ พร้อมทำกิจกรรมกับครูจีแล้วหรือยัง เริ่มเลยจ้า เด็กๆ คะ ครูจีมีกิจกรรมให้เด็กๆ ได้ทำนะ ก็คือเป็นใบงาน Family นะคะ โดยที่เด็กๆ โยงคำไปหารูปภาพนะคะ โดยมีคำที่ครูจีกำหนดให้ดังนี้ค่ะ คือ 1. Grandmother grandmother 2. Sister sister 3. Brother brother 4. Mother mother 5. Father father 6 นะคะ คือ grandfather grandfather ให้เด็กๆโยงคำนะคะ คำศัพท์ไปหารูปภาพ เด็กๆพิจารณาดีๆนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปและส่งมาในกลุ่มไลน์นะ เด็กๆ คะ ก่อนจบกิจกรรมนี้ครูจีฝากคำศัพท์หมวด Family เพื่อให้เด็กๆ ได้ฝึกทบทวนนะ และครั้งต่อไปเด็กๆ จะได้ทำกิจกรรมในหมวด Family เพิ่มนะคะ วันนี้ครูจีฝากใบงานหนึ่งใบ เด็กๆ อย่าลืมทำนะคะ และทบทวนคำศัพท์ด้วยนะ นี่คือคำศัพท์หมวด Family ที่เด็กๆ จะได้ใช้และก็เกี่ยวกับครอบครัวของเรานะ วันนี้ครูจีบ๊ายบายจ้า